ดวงชะตาวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บทนำ สรุปภาพรวมดวงดาวและอิทธิพลหลักประจำสัปดาห์ สัปดาห์ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ถึง หนึ่ง พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ถือเป็นช่วงเวลาที่ท้องฟ้าเปี่ยมไปด้วยพลังงานอันเข้มข้น และหลากหลายมิติ โดยมีปรากฏการณ์ทางโหราศาสตร์ที่สำคัญ เป็นตัวกำหนดทิศทางและบรรยากาศโดยรวม อิทธิพลหลักมาจากดาวเคราะห์ใหญ่ที่ส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญ ก่อให้เกิดทั้งโอกาส และความท้าทายที่ทุกท่านควรศึกษา และเตรียมพร้อมรับมืออย่างมีสติ ภาพเมืองสัปดาห์ พลังแห่งการสื่อสารและการตัดสินใจ ภายใต้เงาแห่งความรอบคอบหัวใจของสัปดาห์นี้ คือการโคจรมาพบกันอย่างสนิทองศา หรือการกุมกัน ดาวอังคาร ซึ่งเป็นตัวแทนแห่งความกล้าหาญ การลงมือทำ และพลังขับเคลื่อน กับดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ตัวแทนแห่งสติปัญญา โอกาส การขยายตัว และความสำเร็จ โดยทั้งสองดวงดาวได้สถิตร่วมกันในราศีเมถุน เรือนของดาวพุธ ซึ่งครองภพแห่งการสื่อสาร การเจรจา การเรียนรู้ และการเดินทาง การรวมตัวกันของพลังงานนี้ เปรียบเสมือนการจุดประกายไฟแห่งความคิดสร้างสรรค์ และการลงมือทำอย่างทรงพลัง ทำให้เป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยม สำหรับการเริ่มโครงการใหม่ๆ การนำเสนอผลงาน การเจรจาต่อรองที่สำคัญ หรือการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม คำพูดและความคิดจะมีพลังในการโน้มน้าว และสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ให้เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม พลังงานที่พุ่งทะยานนี้ถูกถ่วงดุลและกำกับด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์ ซึ่งเป็นเทพแห่งวินัยและความรับผิดชอบ ซึ่งสถิตอย่างมั่นคงในราศีมีน และส่งกระแสแห่งความรอบคอบ ความเป็นจริง และความอดทนมาเป็นเครื่องเตือนใจ อิทธิพลของดาวเสาร์ ซึ่งสถิตอย่างมั่นคงในราศีมีน เรียกร้องให้ทุกการกระทำและการตัดสินใจ ต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นไปได้จริง การวางแผนที่รัดกุม และการใส่ใจในรายละเอียด มิฉะนั้นแล้ว พลังงานที่ยิ่งใหญ่จากดาวอังคาร และดาวพฤหัสบดี อาจกลายเป็นความใจร้อน วู่วาม และการขยายตัวที่ไร้การควบคุม นำไปสู่ความผิดพลาดได้ง่าย ดังนั้น สัปดาห์นี้จึงเป็นบททดสอบของการใช้พลังอย่างมีปัญญา คือ กล้าที่จะลงมือทำ แต่ต้องทำด้วยความไม่ประมาท ขณะเดียวกัน ดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ และตัวแทนแห่งเกียรติยศชื่อเสียง ยังคงสถิตในราศีตุล ร่วมกับดาวพุธ เน้นย้ำถึงความสำคัญของการทูต การประนีประนอม และการสร้างความสมดุลในความสัมพันธ์ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน หรือเรื่องส่วนตัว การตัดสินใจต่างๆจะมีประสิทธิภาพสูงสุดเมื่อผ่านการปรึกษาหารือและการแสวงหาจุดร่วมที่ทุกฝ่ายยอมรับได้ส่วนดาวศุกร์ดาวแห่งความรักและการเงินได้โคจรเข้าสู่ราศีพิจิกนำมาซึ่งความเข้มข้นลึกซึ้งและแรงปรารถนาในเรื่องของความสัมพันธ์และการลงทุน การแสวงหาความผูกพันที่แท้จริงและผลประโยชน์ที่จับต้องได้จะมีความสำคัญอย่างยิ่งแต่ก็ต้องระวังอารมณ์หึงหวงความต้องการควบคุมหรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงเกินไป โดยสรุปสัปดาห์นี้จึงเป็นช่วงเวลาแห่งความขัดแย้งที่สร้างสรรค์ระหว่างการขยายตัวอย่างกล้าหาญและการควบคุมอย่างมีวินัย ผู้ที่สามารถผสานพลังทั้งสองด้านนี้เข้าด้วยกันได้จะสามารถคว้าโอกาสที่ยิ่งใหญ่และสร้างความสำเร็จที่มั่นคงได้อย่างแน่นอนดวงชะตาประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพรวมวันนี้เป็นวันโลกาวินาศพลังงานแห่งการสิ้นสุดและความผันผวนจะรุนแรงเป็นพิเศษควรหลีกเลี่ยงการเริ่มต้นสิ่งใหม่ทุกชนิดเพราะมีแนวโน้มที่จะพบอุปสรรคและความล้มเหลวการสื่อสารอาจเกิดความเข้าใจผิดได้ง่ายควรใช้ความสงบสงบมากกว่าการเจรจาต่อรองอารมณ์จะแปรปรวนง่ายควรมีสติรู้เท่าทันความคิดและความรู้สึกของตนเองข้อดีข้อเด่นเป็นวันดีที่สุดในการชำระสะสางและตัดขาดสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตเหมาะอย่างยิ่งในการจัดบ้านทิ้งของเก่าหรือเคลียร์งานที่ค้างค้างให้เสร็จสิ้นมีพลังในการตัดสินใจเลิกนิสัยที่ไม่ดีหรือยุติความสัมพันธ์ที่เป็นพิษเป็นโอกาสในการปล่อยวางภาระทางใจที่แบกรับมานานข้อด้อยความเสี่ยงสูงในการลงทุนหรือการทำธุรกรรมทางการเงินอาจเกิดการสูญเสียที่ไม่คาดคิดแผนการที่วางไว้อาจล้มเหลวหรือเปลี่ยนแปลงกระทันหันไม่เหมาะกับการเดินทางไกลหรือการใช้เครื่องจักรกลหนักความสัมพันธ์เปราะบางอาจเกิดการกระทบกระทั่งจากเรื่องเล็กน้อยได้สิ่งที่ควรทำมุ่งเน้นการทำงานเก่าให้ลุล่วงทำความสะอาดจัดระเบียบพื้นที่ส่วนตัวและที่ทำงานฝึกสมาธิสวดมนต์หรือทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาชำระหนี้สินหรือจัดการภาระทางการเงินให้เรียบร้อยใช้เวลาอยู่กับตัวเองอย่างสงบสิ่งที่ไม่ควรทำห้ามเซ็นสัญญาหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่เด็ดขาดห้ามจัดงานมงคลเช่นแต่งงานหรือขึ้นบ้านใหม่ หลีกเลี่ยงการตัดสินใจเรื่องสำคัญในชีวิต งดการซื้อของชิ้นใหญ่ที่มีราคาสูงอย่าพยายามแก้ไขความขัดแย้งด้วยการโต้เถียงเลขนำโชคคือสี่ซึ่งจะนำมาซึ่งความมั่นคงเลขเสริมดวงเลขเจ็ดส่งเสริมการทบทวนภายใน เลขเก้าส่งเสริมการสิ้นสุดที่สมบูรณ์ทำบุญแก้เคล็ดเสริมดวงให้บริจาคโลหิตเพื่อเป็นการให้ชีวิตหรือร่วมทำบุญสร้างหรือซ่อมแซมวัดหรือโรงพยาบาลถวายเทียนหรือน้ำมันตะเกียงเพื่อเพิ่มแสงสว่างทางปัญญาหรือปล่อยสัตว์เพื่อมอบอิสรภาพก็ได้คำแนะนำจงใช้วันนี้เพื่อรื้อถอนสิ่งเก่ามากกว่าที่จะก่อสร้างสิ่งใหม่แล้วท่านจะผ่านพ้นไปได้อย่างราบรื่น